สวัสดีจ้าเพื่อนๆ ก็ พามาหาเห็ดคือเก่าเนาะค่ะเนาะเดือนเพ็ญก็ได้ เช้านี้ก็เป็นเช้าของ วันเสาร์นะคะ วันเสาร์ที่ 17 ตุลาคม 2563เนาะค่ะเนาะ ค่ะ อัน <laughs> นะคะ ก็มาหาเห็ดคือเก่านั่นแหละค่ะหลังจากจังหันแล้วเนาะค่ะเนาะ แต่เดือนเพ็ญหามาแล้วนะคะ เกือบ1 ชั่วโมงแล้วค่ะ บ่เอาเกือบ1 ชั่วโมงดีกว่าค่ะเอา1 ชั่วโมงเลยค่ะเพราะว่ามันอีกนิดเดียวอีก10 นาทีมันก็1 ชั่วโมงนะคะเนาะเสาร์วันเสาร์ค่ะหายากยากมื้อนี้ค่ะ แต่ก็พอได้นะคะเดี๋ยวค่อยเบิ่งนะคะ เดี๋ยวเดือนเพ็ญสิพามาหาเห็ด ได้ก็พอได้ค่ะเดี๋ยวค่อยเบิ่งค่ะนะคะเนาะอย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ไว้นะคะเด้อ บ่เกินมือเดือนเพ็ญสิไปหานะคะนะ แล้วก็ชมคลิป3 นาทีขึ้นไปก่อนเม้นตามเรื่องราวในคลิปนะคะค่ะขอบคุณค่ะ คนที่เฮ็ดตามที่เดือนเพ็ญบอกก็ขอบคุณหลายเลยค่ะเด้อค่ะ จ้า เฮาก็สีผ่านไปด้วยกันนะคะเนาะจ้าเฮามาเริ่มหาเห็ดกันดีกว่านะคะเนาะจ้ามา เห็ดค่ะ ดอกแรกนะคะ เห็ดตรงฝนจ้า ตรงฝนอีกแล้วจ้า พื้นดินก็แห้งหลายเติบนะคะ สิบอกให้ค่ะ <laughs> เห็ดตรงฝนนะคะเนาะ เดี๋ยวค่อยเบิ่งนะคะเนาะว่าเดือนเพ็ญได้เห็ดอีหยัง สักครู่สักครู่เดี๋ยวเดือนเพ็ญขอเบิ่ง ปลานี่ก่อนนะคะ ว่าสิมีเห็ดให้เฮา นั่นบ่นะคะเนาะ เคลียร์นะเดือนเพ็ญสิเคลียร์วิธีการเคลียร์เห็ดนะคะ ของเดือนเพ็ญ <laughs> เพราะว่าสีเพิ่นคือใบไม้นะคะเนาะ เห็ดตรงฝนนี่สีเพิ่นสิคือใบไม้นะคะ เดือนเพ็ญขออนุญาตเคลียร์ก่อนนะคะ แต่รู้สึกว่าสิคล้ายๆห้อยคนเคลียร์แล้วนะคะ แต่เดือนเพ็ญก็ไม่หวั่นนะคะหัวสั่นเด้ <laughs> เจอแล้วค่ะเห็นไหมคะ สองดอกนะคะ อันนี้ดอกหน่อยนะคะเนาะอันนี้เป็นดอกหน่อยบ่เฮาก็ปล่อยไว้ก่อน เอาดอกใหญ่เพิ่นก่อนเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเป็นวัฒนัดนะคะ จิกอันนี้ออกเพราะว่ามีขี้ดินวงนี้นะคะเห็นไหมคะ บ่เถาจ้า ต่อเดี๋ยว ยางอีกนิดนึงยางอีกนิดนึงเดี๋ยวเพิ่นใส่เบิ่งในกระตานะคะ เห็ด <coughs> ขอโทษค่ะ โอ้ยขอโทษขอโทษขอโทษค่ะอยากจามอาบเลยน้ำ <laughs> นะคะ จ้ะ เอ๊คือบ่เห็นเนาะ หรือเพิ่นถือขาไปแล้วเนาะคะเนาะ เดือนเพ็ญขอโทษนะคะ เดือนเพ็ญจาม <laughs> ค่ะ เห็นนะคะ เห็ดตรงฝนค่ะ เห็ดตรงฝน จึ๊บ นี่ค่ะ แหม ว้าว ว้าว ได้อีกแล้วนะคะ เช้าของวันที่ 17 นะคะ 17 ตุลาคม วันเสาร์ค่ะ 2563 นะคะ สดใสอีกแล้วนะคะเนาะ จ้า เฮามาเบิ่งกันเลยค่ะ นี่ค่ะ ว้าบ เห็นปะ เห็ดที่เดือนเพ็ญได้ 1 ชั่วโมงแล้วนะคะนี่ แต่เดือนเพ็ญบ่ได้ถ่ายค่ะ เพราะว่ามันห่างเกินไปนะคะ เดือนเพ็ญก็เลยบ่ถ่ายให้เบิ่งนะคะเนาะ นี่แหละค่ะ คือเห็ดที่เดือนเพ็ญได้นะคะ ได้เห็ดหยังแน่วะติ เห็ดถ่านค่ะ ดอกบ่ค่อยงามแล้วนะคะ เริ่มเฒ่าแล้วนะคะ เห็ดดินค่ะ นี่เห็นบ่คะ เพื่อนๆค่ะ ปีนทางนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ เห็นบ่คะ นี่ค่ะ ดอกนี้ยังงามอยู่นะคะ เห็นบ่คะเพื่อนๆ นิบจึ๊บ นี่เลยค่ะ ดอกงามนะคะ เดือนเพ็ญก็สิจับแต่ดอกงามๆให้เบิ่งนะคะเนาะ เห็นบ่คะ นี่แหละค่ะ เห็ดที่เดือนเพ็ญได้มื้อนี้นะคะเนาะ จ้ะ นี่นะคะ เห็ด 1 ชั่วโมงของเดือนเพ็ญนะคะ เพื่อนๆค่ะ ขอโทษนะคะ เมื่อกี้ <laughs> เดือนเพ็ญจาม <laughs> อย่าว่ากันนะคะ อยู่ดีก็อยากจามนะคะเนาะ ค่ะ นี่แหละค่ะ คือเห็ดที่เดือนเพ็ญได้นะคะ ก็สันเฮากะมาหาต่อนะคะเนาะ จ้า เริ่มเห็ดเริ่มสิบ่มีแล้วเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเพิ่นก็เริ่มสิหลาแน่อิหยังสิเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าหม่องอื่นเพิ่นก็บ่มีแล้วหั้นนะ นี่ค่ะ เห็ดค่ะ เห็นปะคะ นี่ค่ะ เห็นปะคะ นี่จ้ะ ใส่กระตาเฮา ใส่กระตาเฮา จ้ะ ไป เอาไปต่อเนาะค่ะเนาะ อีกดอกหนึ่งค่ะ ตัดกิ่งออกก่อนนะคะ เห็นปะคะ เดือนเพ็ญก็มาหาเห็ดคือเก่านั่นแหละค่ะ จักสิเฮ็ดหยังเนาะค่ะเนาะ เพราะเดือนเพ็ญก็บ่ได้เฮ็ดการเฮ็ดงานอีหยังนั่นแหละค่ะ จ้ะ นี่แหละค่ะ คือเห็ดที่เดือนเพ็ญได้ในมื้อนี้นะคะเนาะ อันดอกใดเพิ่นดอกน้อย ดอกเดือนเพ็ญก็สิบ่เอานะคะ เดือนเพ็ญขี้คร้านล้างค่ะ ดอกน้อยโพดขี้คร้านล้างนะคะ จ้ะ มาเจอแล้วนะคะเนาะ ค่ะ เห็นปะคะ นี่เด้ค่ะ พอดีนะคะ กำลังแกงแซ่บเลยนะคะ เห็ดตรงฝน รุ่นนี้เลยค่ะ เห็นไหมคะ เพื่อนๆ นี่ค่ะ กำลังพอดีแซ่บ อันนี้ยางเพิ่นนะคะ ยางเพิ่นบ่มีพิษค่ะ ยางเพิ่นกำลังตองเองแกงเลยค่ะ กำลังเป็นสาวรุ่น สาววัยรุ่นนะคะ กระตาเฮา กระตาเฮา จึ๊บ อันนี้ก็แม่นนะคะเนาะ เห็นบ่คะ ดอกเพิ่นน้อยแต่ว่าก็โอเคอยู่ นี่ค่ะ มันบ่มีขี้ดินก็โอเคสำหรับเดือนเพ็ญเนาะค่ะเนาะ ค่ะ เห็นบ่คะเพื่อนๆ พอได้อยู่ พอได้อยู่เนาะค่ะเนาะ เด้นะคะ พอได้แกงหนึ่งแล้วนะคะ เห็ด 1 ชั่วโมงของเดือนเพ็ญค่ะ <laughs> ยกหัวเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดจั่งใดเนาะ ในเมื่อมาหาแล้วเนาะ ก็ต้องหาต่อไปเนาะค่ะเนาะ <laughs> เอ๊ะ ผู้ใดบังคับเนาะ <laughs> บ่มีดอกค่ะ เดือนเพ็ญเว้าเล่นค่ะ นี่ค่ะ เห็นบ่คะ ว้าว ดอกนี้งามอยู่ค่ะ จึ๊บ เห็นฮอดลายมือเดือนเพ็ญพุ้นเด้อ สิบอกให้ เห็นไหมคะเพื่อนๆ นี่ งามบ่คะ งามเด้อ เห็นไหมคะ นี่ นี่ จ้ะ มันก็ใส่จังซี่นะคะเนาะ เห็นบ่ เห็นที่เดือนเพ็ญได้นะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ อย่าสิหาว่าเดือนเพ็ญโม้นะคะ 1 ชั่วโมงค่ะ <laughs> อย่าหัวนะคะนะ มื้อนี้หายากนะคะ ก็มองอื่นนะคะ ที่อื่น พื้นที่อื่นไม่มีแล้วจ้า เดือนเพ็ญบอกได้แค่นี้นะคะเนาะ ว่าบ่มีแล้วจ้า เด้ ตัวมาบ่มีแล้วจ้า ว่าซั่นว่า เห็นไหมคะเพื่อนๆ ใบไม้ต้นนี้บังนะคะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ พอใส่ได้อยู่ค่ะ บ่ถึงกับเฒ่า บ่ถึงกับหนุ่มนะคะ แต่ก็ใส่ได้ค่ะ ดอกใหญ่อยู่ค่ะ ใส่กระตาเฮา ใส่กระตาเฮานะคะเนาะ เดินต่อไปค่ะ เดินต่อไปอย่ายอมแพ้จ้ะ พายางอีก ทางนี้ดีกว่านะคะเนาะ หาเห็ดต้องใจเย็นๆเนาะค่ะเนาะ การมาหาเห็ด 1 ชั่วโมงนี่ก็เมื่อยอยู่เด้อค่ะ บ่เป็นเล่นๆเลยเนาะค่ะเนาะ เมื่อยอยู่ นี่บ่เนาะ ขอแนบมาด้วยค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ ได้ก็ได้แบบห่างๆเลยนะคะ เห็นปะคะเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะ เห็นปะคะ เห็ดป่าเดือนเพ็ญยังพอมีอยู่จ้ะ ถ้าผู้ใดใจเย็นๆนะคะ ก็สิได้อยู่นะคะ คือเดือนเพ็ญนี่แหละค่ะ เดือนเพ็ญใจเย็นนะคะ เห็นปะคะ นี่ค่ะ เห็นนะคะเพื่อนๆ พอได้อยู่ค่ะ แกงหนึ่งอยู่ค่ะ แกงหนึ่งอีหลีวันนี้ <laughs> บ่คือมื้อวานนะคะ มื้อวานได้หลายอยู่เลยค่ะ อันนี้ก็พออุ้มฮูอุ้มฮูนะคะ เบิ่งเฒ่าบ่ อุ้ยเฒ่าค่ะ โอ้ยเฒ่าแล้วอันนี้ เห็ดขาวนะคะ เพิ่นเฒ่าแล้ว อันนี้บ่เฒ่าค่ะ นี่ค่ะ ดอกน้อยๆ สะพุงโป่งอยู่ค่ะ เอ้ย อยู่สี่สันดอกว่าผิด เห็ดดินค่ะ เห็นปะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ เห็ดที่เดือนเพ็ญได้นะคะ จ้ะ เพื่อนไปสิว่า โอ้ย อ่างตัวนี้ตะกะตาเนาะ ว่าติเอา <laughs> ก็ให้เบิ่งแก่เซ็งไว้จังซั่นล่ะค่ะ ซ้ำหาเห็ดดอกไม้ได้นะคะเนาะ มีอีกบ่แถวนี้ ดอกนั้นรู้สึกเพิ่นมาบานตอนใดล่ะ รู้สึกว่าสิถืกแหนนะคะ <laughs> ถืกแหนจนว่าเบิดเนาะค่ะเนาะ ปัก นี่พายางเบิ่งอีกสักพักนะคะ ถ้าเกิดว่ามันบ่มีแล้วก็สิได้ขอลาตัวค่ะ เพราะว่ามันชั่วโมงกว่าแล้วเด้ที่เดือนเพ็ญหามานี่ค่ะ เพราะว่าได้สีห่างๆเนาะมื้อนี้ เสาร์ของวันเสาร์นะคะ วันเสาร์ที่ 17 ตุลาคม 2563 เนาะค่ะเนาะ ท้องฟ้าก็อึมครึมอึมครึมเห็นบ่คะ โอ้ย ป่าเก่านี่แหละค่ะ เพราะว่าหม่องป่าอื่นมันเพิ่นบ่เกิดแล้วนะคะ เพื่อนๆค่ะ เพิ่นเซาเกิดแล้ว เพิ่นว่าหวา <laughs> ว้าวไป <laughs> หูหอดเวลาเห็ดสิเกิน <laughs> ธรรมดาแล้วนะคะ คนหาเห็ดนะคะ ป่า เห็ดนี้วัดป่าคือเก่านั่นแหละค่ะ บ่ได้ไปหาไสไกลหรอกค่ะ เพื่อนๆค่ะ แม่นบ่เนาะแม่นค่ะ เห็นไหมคะ พื้นดินแห้งนะคะ เพื่อนๆ เห็นไหมคะ พื้นดินแห้งๆ เห็นไหมคะ ยึบ นี่ค่ะ ตัดออก ค่ะ เห็นไหมคะ นี่ก็แม่นนะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ นี่ใส่ได้อยู่ค่ะ นี่ค่ะ บัวเถาค่ะ เห็นนะคะ ใส่กระตาเฮาใส่กระตาเฮา คิดว่าดอกนี้ก็แม่นเนาะค่ะเนาะ บ่เห็นแม่นบ่คะนี่เด้ วับมาเด้ นี่ค่ะ อ้ายเกือบเท่านะคะแต่ยังแต่ใส่ได้อยู่ค่ะ เห็นปะคะ เห็นนะคะ นี่สิว่า ถ่ายแต่ขี้ดินให้เบิ่งหลาย นี่ค่ะ ดอกนี้เท่าแล้วบ่เอานะคะ เอาดอกนี้ดีกว่า ดอกนี้หน่อยแต่ว่าอองตองเนี่ยอองตองแบบบ่มีขี้ดินนะคะ เห็นบ่ขาวจั๊วเลยนะคะ เห็นเลยค่ะ กำลังพอดีเก่งอองตองเองแต่งเลยนะคะ เห็นแบบๆอยู่นี่ไปใส่เนาะ แบบบ่เห็นซ้ำ นะคะ ตรงฝนนะคะมื้อนี้ได้เห็ดตรงฝน ได้เห็ดตรงฝน ได้เห็ดดินนะคะ เห็ดน้ำหมากนิดน้อยก็แดงนะคะค่ะ แต่เดือนเพ็ญ เอิ่นเห็ดน้ำหมากมันชื่อมวนดีเนาะค่ะเนาะ เดือนเพ็ญก็เลยเอิ่นสติดปากเลยนะคะเนาะ เห็ดดินจ้ะ เห็นไหมคะ แต่ดอกหน่อยนะคะ แต่ว่าก็โอเคเอาโลดเนาะค่ะเนาะ นี่แหละค่ะ คือเห็ดที่เดือนเพ็ญได้มือนี้เนาะค่ะเนาะ นำมันก่อนนะคะ อะไรที่เพิ่นดอกน้อยๆเขาก็บ่เอานะคะ ไว้ให้เพิ่นใหญ่เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเพิ่นคิดว่าเดือนเพ็ญเห็นแล้วนะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆนี่ดิ ค่ะ ค่ะ ก็ คิดว่าเด้อค่ะเด้อ คงสิขอลาเพียงเท่านี้นะคะเนาะวิสกใส่เวลาโดดแล้วค่ะตั้ง15 นาทีแล้วค่ะนะคะ อันนี้ ค่ะ ก็ได้พ่อแกงค่ะ แกงหนึ่งค่ะ แกงหมอหน่อยหนึ่งเลยนะคะเนาะเพื่อนๆค่ะก็ยังคงงามคือเก่าเนาะค่ะเนาะจ้าเหตุเมื่อวันที่17ตุลาคม2563พฤหัสนะคะเนาะจ้า ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้เนาะค่ะเนาะ สวัสดีจ้า